สวัสดีค่ะ มาพบกับพัดเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้พัดจะพามารีวิวรถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ESport Option นะคะ คันนี้เลย หกกไก่ออ่าง สี่สามเก้าเจ็ด กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นสีขาวค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเนาะค่ะ เลขไมล์ที่ใช้ไปแล้วนะคะ อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้นะคะ อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวพัดพาเดินชมรอบคันนะคะ ว่าเจ้าคันนี้สวยงามแค่ไหนสมราคาเขาหรือเปล่าเขาให้ออปชันอะไรมาบ้างนะคะสำหรับเจ้ารถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ESport Option นะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มด้วยในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มีโลโก้ Toyota นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของโคมไฟของเขานะคะ ไม่มีรอยแตกใดๆเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยเนาะค่ะ มาพร้อมกับคิ้วนะคะ โครเมียมนะคะ ลากยาวมาเลยนะคะ ไปจดในส่วนของโคมไฟอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ คุณลูกค้าคะ โคมไฟทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่มีรอยแตกลายงานหรือว่ารอยแตกใดๆเลยนะคะ ค่ะ เหลี่ยมสันตัวรถยังคงชัดเจนเดิมๆเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะของเขานะคะ ก็จะมีในส่วนของค่ะ ตัดด้วยเป็นสีดำนะคะค่ะดำเมทัลลิกนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของตัวสเกิร์ตให้ด้วยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะค่ะ สเกิร์ตด้านหน้านะคะ ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวล้อของเขานะคะ ล้อของเขานะคะเป็นยี่ห้อ Goodyear นะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ คุณลูกค้าคะค่ะ สองหนึ่งห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะค่ะ เป็นปียาง สองพันยี่สิบ นะคะ สัปดาห์ที่ สี่สิบแปด ค่ะ คุณลูกค้าค่ะค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ดอกยางนะคะก็สามารถใช้กันไปยาวๆเลยนะคะค่ะ มาต่อด้วยในส่วนของสัญลักษณ์นะคะ Duo วี วี ที ไอ สำหรับเครื่องยนต์ของ Toyota Altis คันนี้นะคะ กระจกนะคะด้านหน้าของเขาแล้วก็รอบคันนะคะ ยังคงเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงาน Toyota เลยค่ะ ไม่มีเปลี่ยนนะคะ ค่ะ ยังคงเดิมๆเนาะค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าทางเพชรยนต์ของเรานะคะ เขารับประกันคุณภาพรถยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงสร้างนะคะ ค่ะ ไม่มีในส่วนของชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนค่ะคุณลูกค้าคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ของเขานะคะ ก็เป็นคิ้วเดิมๆจากโรงงาน Toyota เลยนะคะ ค่ะ มือจับประตูนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับบอดี้รถนะคะ แต่ว่าจะมีโครเมียมตัดอยู่ตรงกลางนะคะ สวยงามลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับ e-Sport คันนี้นะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถกันนะคะ ก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนั่นเองค่ะ ค่ะ สัญลักษณ์ Toyota นะคะ Corolla Altis หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัว S นะคะ เป็น e-Sport นะคะ ลูกค้าคะ ค่ะ ก็จะมีในส่วนของตัวสเกิร์ตนะคะ รอบคันให้นะคะ ลูกค้าคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ค่ะ มีในส่วนของไฟทับทิมนะคะ ด้านหลังให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สวยงามนะคะ ออกสไตล์สปอร์ตสปอร์ตนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดชื่นชอบก็ติดต่อพัดเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สี่ สาม ห้า หก สาม นั่นเองค่ะ คุณลูกค้าคะ ค่ะ มาดูในส่วนของไฟท้ายของเขานะคะ ค่ะ ก็จะเป็นโคมไฟเดิมๆนะคะ จากโรงงานไม่มีรอยแตกใดๆเลยนะคะ ลูกค้าคะค่ะ ยังดูสภาพใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ไม่มีในส่วนของรอยขีดข่วนใดๆ หรือว่ารอยแก้มบุ๋มใดๆเลยนะคะสำหรับสภาพรถคันนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ ค่ะ ไปต่อด้วยในส่วนของผู้โดยสารด้านหน้ากันนะคะ ว่าเขาให้ออปชันอะไรกันมาบ้างนะคะ ค่ะ แผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะ ค่ะ เบาะของเขานะคะจะได้ในส่วนของปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเพจนะคะ ก็ยังเป็นเพจเดิมๆจากโรงงานอยู่ครบทุกตัวอักษรเลยนะคะ ดูในส่วนของ แรงดันนะคะ ลมยางนะคะ ค่ะ รายละเอียดในคู่มือประจำรถคันนี้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็น็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับใดๆเลยนะคะ ค่ะ เจ้าคันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ Engine Start นะคะ หรือว่า Start มือนั่นเอง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าคะค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ เครื่องเล่นวิทยุของเขานะคะ ค่ะ ก็สามารถเล่น ดี วี ได้นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะคะ ลูกค้าคะ ค่ะ แล้วก็แอร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นแอร์ปรับออโต้มาให้เลยนะคะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ เกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ เป็นแบบขั้นบันไดแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ มีที่วางแก้วน้ำให้สองใบนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ ที่พักแขนก็สามารถวางสิ่งของได้นะคะ ค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ลูกค้าคะสามารถวางสิ่งของนะคะ วางตุ๊กตาหรือว่าวางในส่วนของพระหรือใดๆได้นะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ช่องเก็บเอกสารนะคะ ค่ะ เบาะของเขานะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆ อาจจะมีในส่วนของรอยย่นนะคะ จากการใช้งานของเจ้าของเดิมเขาเนาะ ค่ะ แต่ว่าถือว่านะคะ สภาพของรถคันนี้นะคะ ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ค่ะ เจ้าของเดิมค่ะ ดูแลรักษาดีมากมากเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ที่บังแดดนะคะก็ยังคงสมบูรณ์นะคะ ลูกค้าคะ ค่ะ ไฟส่องสว่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ไฟส่องสว่างด้านหน้านะคะ ผู้โดยสารด้านหน้านะคะ แล้วก็บนหลังคาก็จะมีในส่วนของรอยเปื้อนนะคะ แต่ว่าไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ ไม่มีรอยเจิมเนาะค่ะ มาต่อด้วยในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าคะ ค่ะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะค่ะด้านหลังก็จะมีช่องนะคะที่ชาร์จแบตให้กับลูกค้า มีช่องเก็บเอกสารให้หนึ่งฝั่งนะคะ ค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็ติดต่อพัดเพชรยนต์เข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สี่ สาม ห้า หก สาม นั่นเองค่ะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ จะอยู่ที่สำนักงานใหญ่ค่ะ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ สาขาสองจะอยู่ที่เสรีไทย เก้าสิบห้า นั่นเองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ค่ะ ถ้าหากว่าคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมานะคะ ที่กรุงเทพนะคะ ต้องการที่จะจัดไฟแนนซ์เราก็สามารถที่จะส่งเจ้าหน้าที่นะคะไฟแนนซ์ไปจัดถึงที่บ้านคุณลูกค้าเลยนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าไม่สะดวกมารับรถที่ร้านเพชรยนต์ของเราก็มีบริการสไลด์รถไปส่งคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านค่ะ สะดวกสบายค่ะ ออกรถกับพัดเพชรยนต์นะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ ค่ะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ สี่ถึงห้า ใบเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ค่ะ มาดูที่เก็บล้ออะไหล่ของเขานะคะ ลูกค้าค่ะค่ะ ที่เก็บล้ออะไหล่นะคะ มีแม่แรงให้นะคะ รอยเมคอัพต่างๆนะคะ ยังคงเดิมๆเลยนะคะ ทางในส่วนของซีลทางมะพร้าวนะคะ ก็ยังคงเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของน็อตนะคะน็อตของเขานะคะ ไม่มีรอยขยับใดๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะใดๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของซีลของเขานะคะ จิกนะคะ ก็เป็นรอยเล็บนะคะ ยังคงนิ่มนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ช้าหมดอดสิทธิ์เป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ESport Option คันนี้นะคะ สีขาวปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ ค่ะ มีกุญแจสำรองให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ค่ะ ฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็รีบติดต่อเข้ามาสอบถามเงื่อนไขโปรโมชั่นต่างๆกับพัดเพชรยนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่คุณลูกค้านะคะจะปิดคลิปไปนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปว่าพัดจะพาไปรีวิว รถคันไหนให้กับคุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ